อันดับแรกคำเด้สวัสดีค่ะ มินิคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นการ journal ที่คาเฟ่อีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่น้ำหวานพาคุณแม่มาโรงพยาบาลค่ะ แล้วน้ำหวานก็เลยมาโตเตะอยู่ที่ร้านกาแฟที่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลมากนักนะคะ เริ่มต้นเรามา พยายามทำให้ journal นี้มันดูมีความคาเฟ่มากที่สุด โดยการเอ่อเอาเศษกาแฟที่เหลือมา ปั๊มลายแบบนี้ ปั๊มเดียวอาจจะไม่น่าพอใจค่ะ ขออีกสักปั๊มหนึ่ง <laughs> จะได้แบบว่าอ่ะน้องอยู่เป็นเพื่อนกัน และแน่นอนนะคะน้ำหวานก็ไม่ลืมที่จะทำความสะอาดให้ค่ะ ตอนที่หวานกำลังตัดคลิปเนี่ยก็เพิ่งนึกออกว่า อุ๊ย นี่มันชุดเดียวกันกับที่น้ำหวานใส่ตอนทำมินิคลิป Journal Cafe ครั้งที่แล้วเลยอะคือไม่มีอะไรหรอกค่ะ คือชุดนี้ไม่ต้องรีบ <laughs> หวานก็เลยบอกว่าช่วงไหนที่ต้องรีบอะไรมาแต่เช้าๆอะไรเงี้ย ก็จะหยิบตัวนี้มาบ่อยๆนะคะ สิ่งที่น้ำหวานจะแปะลงไปใน Journal รอบนี้นะคะ ก็จะมี receipt ใบเสร็จ ในใบเสร็จนะคะ เขาจะมีเขียนเมนูด้วย แล้วก็จะเป็น napkin นะคะ ทิชชู่ที่มีโลโก้ของทางร้าน คราวนี้น้ำหวานก็จะเริ่มจากวาดรูป selected dishes นะคะมื้อที่น้ำหวานเลือกนะ ก็จะเป็น sausage croissant กับมอคค่าร้อนค่ะ เราจะไม่เน้นความเหมือนนะคะ <laughs> ไม่ข้ออ้างนิดนึง แต่ว่าจะเน้นการคุมโทนค่ะน้ำหวานจะใช้ให้โทนมาดูอุ่นๆนะ มันจะได้เป็น vibe ที่แบบแนวคาเฟ่อีกอย่างหนึ่งก็คือ interior ของร้านเนี้ยค่ะ มันค่อนข้างไป warm tone แล้วก็สะอาดสะอาดอะไรเงี้ย ก็อยากจะคุมโทนประมาณไว้ จากนั้นก็ตัดตัวโลโก้นะคะที่มันอยู่บน napkin น่ะมาแปะลงไปที่ journal ค่ะ แล้วเราก็จะเลือก stickers ที่จะมาประกอบนะคะ stickers ทั้งสองตัวนี้เป็นเนื้อวาชินะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อมันหนาเกินไป เวลาถ้าจะแปะลงไปมันก็จะได้ไม่พองเกินค่ะ ลืมบอกว่าคลิปนี้น้ำหวานอัดตั้งแต่นู่นเลยนะคะ ยี่สิบเจ็ด กุมภานะ ตอนนั้นน้ำหวานยังใส่ support อยู่นะคะ แต่ตอนนี้คือข้อมือน้ำหวานหายดีแล้วนะคะ คราวนี้ก่อนที่น้ำหวานจะแปะสติกเกอร์ตัวนี้ลงไปนะคะ จะเห็นว่าตอนแรกน้ำหวานฉีก receipt ใช่ไหมคะ receipt ฝั่งแรกเนี่ยคือเอาไว้ทำ background เฉยๆเลย อีกอันนึงคือน้ำหวานจะตัดเฉพาะวันที่แล้วก็ชื่อของเมนูนะคะ แปะลงไป จากนั้นนะคะน้ำหวานก็แปะสติกเกอร์วันที่ค่ะ จะเห็นเลขสองแดงๆอยู่ทางหน้าซ้าย อันนั้นคือหมายเลขเดือนนะคะ ไหนๆก็มองแล้วว่านี่คือ journal วันสุดท้ายของเดือนนี้แน่ๆน้ำหวานก็เลยเอาเลขสองเนี่ยมาแปะ แล้วก็ค่อยแปะวันที่ไปที่หน้าด้านขวาค่ะ กลับมาที่ภาพที่น้ำหวานวาดนะคะ ตอนนี้คือสีทั้งสอง layer มันแบบว่าแห้งสุดๆแล้วนะคะ ก็เลยลองตัดขอบค่ะ เริ่มต้นนะน้ำหวานใช้ Pentel Touch ตัด แต่รู้สึกว่าอู้เส้นมันหนาไปนิดนึงนะคะ ก็เลยเอาซาซามาก่อนเนี่ยมาทำรายละเอียดเพิ่มค่ะ จากนั้นค่ะเก็บรายละเอียดนะคะ คือตอนนี้ถาดมันดูไม่เหมือนถาดมันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างแบนๆนะมันดูไม่มีมิติอะค่ะ ก็เลยเอา Unibowl Signal นะคะ สีขาวมาลองทำเป็นขอบขอบถาดเผื่อจะดูดีขึ้น จากนั้นค่ะน้ำหวานมองดูภาพรวมแล้วอะค่ะ อยากให้มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็เลยแปะสติ๊กเกอร์ Speech Bubble นะ อันนี้เป็นของ A Little Less นะคะ แปะให้เหมือนกับว่าเด็กผู้หญิงที่อยู่ในรูปเนี่ยกำลังพูดอะไรบางอย่าง จากนั้นนะคะเราจะเริ่มลงบันทึกแล้วค่ะด้วยปากกาตัวนี้เลยค่ะ Tombow Fudenosuke นะคะ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะคะหวานต้องการคุมโทนให้มันอุ่นๆใช่ไหมคะ ฉะนั้นสีที่น้ำหวานเลือกออกมาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะแล้วจะบอกเลยว่าสีปากกาน้ำตาลของ Tombow Fudenosuke คือสวยมาก คือติดใจเลยแหละ หลังจากที่ใช้ brush Pentel Touch แบบโอ้โหติดใจมานานใช่ไหมคะน้ำหวานรู้สึกว่า Pentel Touch เหมาะกับการเขียนหัวข้อ แต่ Fudenosuke เนี่ยมันเหมือนกับเวลาเขียนจดรายละเอียดทั่วไปอะน้องสู้น้องเอาอยู่ คราวนี้เนี่ยข้อความส่วนไหนก็ตามที่น้ำหวานต้องการจะเน้นมานะคะ เช่นชื่อร้านหรือคำว่า today อะไรเงี้ยน้ำหวานก็จะใช้สติ๊กเกอร์ตัวอักษรสีดำตัวนี้นะคะ มันก็จะทำให้ข้อความมันโดดเด่นขึ้นมาโดยที่โทนของเรายังไม่หลุดไปนะคะ ยังดูอบอุ่นแล้วก็ดู classy เหมือนเดิม เมื่อสักครู่ที่น้ำหวาน flip notebook ให้ดูอะค่ะ อันนั้นน่าจะมีช่องหนึ่งที่เหมือนกับมันว่างๆ เราแค่แปะอะไรไปแถบเดียวเนี่ยค่ะ ภาพก็จะดูเต็มขึ้นนะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะที่น้ำหวานบันทึกไปอะค่ะ ในหน้าทางด้านขวาเนี่ยที่ใช้สีน้ำตาลเป็นหลักนะคะ น้ำหวานจะบันทึกถึงเรื่องร้าน แล้วก็ถึงเรื่องของวันนี้ว่าทำไมถึงมาที่นี่ แต่น้ำหวานก็อยากจะบันทึกเรื่องอื่นนะคะ เป็นเชิงข้อคิดที่น้ำหวานตกผลึกได้ในวันนี้ด้วย น้ำหวานก็เลยเปลี่ยนสีปากกานะคะ แล้วมาจดทางหน้าด้านซ้าย เสร็จออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ